แต่ช่วงผลไม้ค่อยหนีหัว
ป่วยอยากลุกแล้วนะเลยป่วยอยากลุกแล้ว
ป่วยอยากลุกแล้วป่วยอยากลุก
ป่วยอยากลุกแล้วนะเลยป่วยอยากลุกแล้ว
เดี๋ยวกันด้วยเดี๋ยว อันนี้แซวกันเล่นเด้อพี่น้อง
น้องหน่อยพี่จะไป
แซวกันเล่นครับผม ช่วงนี้ก็อยากไล่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นะครับแต่ว่าช่วงผลไม้ ดิ้งบ่มีเนาะดิ้งบ่หนึ่งสอง เออ โอ้ ไม่เจ็บกระดองใจ
กล่องเจ้าหายตะต่อยเอ้ย
ฮะ
เออเห็นละ
อะไร
กล่องเจ้า
บอกบอกไปดีกับผมมีคนฝากเขา
เป็นยังฝากเฮีย
คนเขาบอกอยากเบิ่งกันแล้วแต่ดิ ไปเบิ่งกันไปเบิ่งไปต่อดิครับ ไปเบิ่งกันแล้ว
อ่าพิธีกรมาแล้วแหละนะ
พ่อไลฟ์ในช่องไลฟ์อะไร
ฮะ ฮะ
ทำไมไม่ไลฟ์ในช่อง
ไปไปเบิ่งกับเบิ่งไปมาเบิ่งกันแล้วครับผมนะครับกับบ่ได้ไปกัน
ก็บอกว่า
ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ
ทำไมไม่ไลฟ์ YouTube
ไล่บ่เป็นครับผม กล้องยังมาได้ ครับ ไปเบิ่งกับเบิ่งครับผมนะครับ
แม่นครับ แต่ลนก็ตาต่อยยอดวิวบ่ฮอดยี่สิบ
ช่องอีเลฟเว่นใช่ต่อไหมค่ะ
ไปเบิ่งกับเบิ่งไปเบิ่งกันแล้ว คือผมบอกแล้วนะครับ พี่น้อง
บ่
ไม่ใช่ค่ะ
การกล้วย Family ก็บอกไปดิการกล้วย Family ไหนเขาว่าจะได้
ช่องเอเลฟเว่น
สั่งของพวกยังเห็นบอกควันคนเดียว
ช่องอีเลฟเว่น
เอ้า
ที่ไทยของยูทูบ โมเมน
โมเมน
ช่อง YouTube ของพี่พายก้านกล้วยนะคะพายก้านกล้วย Family นะคะ พี่ก้านกล้วยนอนน่ารักขอบคุณค่ะ
ไปทายเบิดมือครับกับบ่ได้ยังเพิ่นนะครับเนาะ
อาบน้ำสบายเลยพี่พายก้านกล้วยชอบอาบ
นิ่งนิ่งนิ่งก่อน นิ่ง
น้ำ
นิ่ง มัน กูหลายบท ได้เลยก็พอ เพิ่นเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับใน TikTok นะครับ ไปเห็นไปไปไปอยากเบิ่งเพิ่นก็คือเบิ่งนะครับ แต่ไปเบิ่งเพิ่นบ่เบิ่งก็เพิ่นก็เลื่อนหนีนะครับ
เขาเบิ่งนะเฮ้ยสร้างรอเลย
เพิ่นเลื่อนหนีก็ธรรมดาแหละครับผมครับ เบิ่งให้ผมแหน่ช่วงนี้นะครับ ช่วงผลไม้ก็หนีหัว
ป่วยอยากลุกแล้วนะเลย
ป่วยอยากลุกแล้ว
ป่วยอยากลุกแล้วนะเลยป่วยอยากลุกแล้ว
เดี๋ยวกันก็เดี๋ยวอันนี้เซลกันเล่นเด้อพี่น้อง
เสียงเหมือนพี่กระต่ายเลย
เซลกันเล่นครับผม ช่วงนี้ก็อยากไล่เบิ้งนี้เบิ้งแน่นะครับแต่ว่าช่วงผลไม้ก็จังนึง
เฮ้ย
พี่ถือรถมาอาจจะไม่
เฮ้ย
ลูกไหวไหมลูก ต้องพาจะลุก
ไล่เบิ้งเล็บที่ได้ครับนี่
ลุกได้แล้วนะคะ
ป้าถ้าผู้ใดจะได้นึงผู้ใดที่มาอาบน้ำต้องเกี่ยวกันนะครับ
พ่อควานพูดมากมาก
มีโซ่ให้เบิ้งนะครับ มันไม่อาบน้ำหนาวกับหนาวบางเทื่อนะครับ มันจะอ่อนกับไม่นี้ ถึงน้ำนี้จะมีแห้งนะครับ แต่ถ้าว่าไปช่วงหน้าหนาวนะครับผมก็ไม่ได้ที่การตาย
ขัดไปครับขัดไปครับ
น้ำแล้วครับ
ครับผม
พ่อไม่ได้ไลฟ์ในช่อง
ไปทักบอกมาธรรมดาเลยครับ
ช่องใด
เดี๋ยวนี้ก่อน
ช่องช่องของ ควานไม่ไลฟ์ในช่อง
จักแล้ว ออกแล้วก็ลง นี่ไงตัว
แล้วคุณเดือนไลฟ์ไลฟ์สดหรือเปล่าครับ
บอครับ
โอ้ไทยคลิปแบบ
ครับ
ที่อยู่มันพูดยังไงก็มันก็ไปได้เนาะ
บอครับผมมาตัดดอกผมปล่อยยาวเลย <laughs> ผมผมมาตัดผมขี้ข้านตัด ผมปล่อยยาวเลยครับ
บางคนนะครับผมเดินไปไหนวะ ไปไปเห็นหน้า เพราะว่า ผมแม่นมัมเล่นเองเด้อครับผม
<laughs>
ผมแม่นเด้อพี่น้องบางทีนะบางทีแซวกันเล่นนะครับผมบางทีก็โอเล่าเราก่อนนะ
ตายไปแล้วหมดมือ หมดเหลือฮะ
ไม่ใส่
เอา ก็เขาบอกว่ามีงาน
มือฮื้อแม่น
เอา
ครับขนาดน้องตายยังไม่รู้เลยครับ
เอามืออื่นมีงานอยู่ใส่
แล้ว เอาก็เห็น ต่อยว่าอยู่บอกว่ามี
ป้าป้าป้าลูกป้า
สิแต่งโต๊ะให้มื้อนี้
อยู่ใส่
วันนี้คิมินมาดิ
นั่น
เอามาส่งละสิบบาทนะเอามา
เห็นแต่ต่อยบอกว่าอยู่ไสนะต่อย อย่างโน่นอย่างสว่างอย่าง น้องปื้อน้องอย่างเขานั่นแหละ
วันนี้ตาต้อยแกติดต่อมานะครับคนติดต่อก็ชื่อต้อยครับ
อ๋อ
ครับยิ่งของแม่แต่นะครับบ้านนนน้ำแท่งนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
อ๋อโนนน้ำแท่ง
นอนน้ำ
น้ำตาลน้ำแท่งนะครับ
อ๋อ
แกก็ชื่อต้อยนะครับผมก็ชื่อต้อยครับผมครับ
หาเงินซื้อสายยางใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีเลย
หาเงินซื้อสายยางใช่ไหมครับเนี่ย
แต่ ดูนะครับแต่ละอย่างนะครับ บางบางครั้งนะครับกว่าจะบางครั้งนะครับบางทีก่อนก่อนจะที่จะไปถึงงานนะครับเพราะความไม่ได้คุยนะครับแยกปั๊มน้ำมันนะครับก่อนจะไปถึงกัน
โอ้
สามสี่เที่ยวก็เหมือนกันก็มีนะครับ
พ่อไลฟ์ในช่องสำรอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใต้ก็ออกไปสิใต้ใต้ก็ออกแล้ว
กลัวเขาปิดกั้นกลัวเขาปิดกั้น
ลงลงนี่แล้วก็ลงให้นั่นเลย
มาปิดกั้นอะไรไม่มีเด็กน้อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเวลาอะไรออกไปนะครับเขาไม่อยากเห็นคนหล่อหรือมั้ง
ลงเลยลงแล้วก็ลงไอ้ไหลช่องนั้นเลยก็ได้
เนาะช่องนั้นช่องนั้นมันคนเบิ่งหลายอยู่เนาะ
เออ ปิดโหลดปิดแล้วก็ออกโหลด
ค่ะก็ต้อง ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะคุณพี่คะ
ไปไปช่องไหนก็บอกเขาว่า
ไปช่องพายก้านกล้วยนะคะ ช่องสำโรงนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
นิ่งนิ่งกัน นิ่ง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 ไทยไทย action เลยเว้ยโอ้ยไทยท่าได้เลย แล้วก็มือลืนถึงได้ไปถ่าย มือลืนถึงไปรับผู้ว่าอยู่ที่ลำน้ำชี
มันจบยังไงอ่ะ
ครับเสร็จจากพรุ่งนี้มือลืน
อันนี้จบแล้วก็ต้องเออ
มือเฮ้อมือเฮ้อ
โก้โก้โทรศัพท์พ่อมาหน่อย
เดี๋ยวมาถ่ายทันไหมพรุ่งมือลืนอีก
อยู่ไหน
มือลืนลำน้ำชีนะครับไปรับผู้ว่าอยู่ที่ลำน้ำชีนะครับ
อาทีมองเดอร์มันนะ
ครับ
สั่งหลายแท้ๆเป็นบ่
ผมก็ไม่รู้นะครับคุณคุณป้าแจ้งมานะครับ
เยอะ เยอะแท้แหละ แต่ช่วงเช้า
น่าน่าจะประมาณสักสิบเชือกเหมือนเดิมครับ
ช่วงไหนช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย
เวลาก็สามโมงครับผมสามโมงเย็นนะครับ
อ๋อสามโมงเย็น
โทรศัพท์พ่อมาหน่อย
มื่อลืนมื่อลืน
อ๋อมะรืน
ครับ
ยังไงคุณก็โทรบอกผมนะครับ
ถ้าจะมาถ่าย
โทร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  โทรศัพท์เป็นอีกไหมครับนี่
ถ้าถ้าจะหาคลิปหรือว่า
โทรศัพท์เป็นอีกไหมครับนี่
อะไรนะ
โทรศัพท์เป็นไหมครับ
พอดีพอดีพอดีพ่อควานไปยังไงก็ไม่ได้คลิปเขาดอกก็คนเลี้ยงช้างเนาะจะไปถ่ายยังไงเนาะ บางคนก็บอกว่าการช่วยทำยังไง
โอ้ ไหนบอกว่าช้าง
เป็นสิไม่เกี่ยวเนาะ
แล้วคุณไหน แล้วไหนคุณบอกว่าช้างครอบครัว
ครอบครัวบางครั้งครอบครัวพริกอยู่ตอนนี้ครอบครัวเขาไป บางคนก็หาพริกบางคนก็หาเกลือบางคนก็หาข้าวหุงกันอยู่นะครับ
เห็นคุณบอกว่าช้างครอบครัวนะครับ
บางคนก็ไปก็บอกได้ไงว่าบางคนก็ไปหาพริกนะครับ
อืม
บางคนก็หุงข้าวนะครับบางคนก็หาเกลือนะครับ มันก็แตกต่างกันไปนะครับ ครับ
อ่า
เสียงเพราะจังเลย
หอมหอมวะ หอมวะ
สุดยอดนะครับใครไม่เคยดมของเรา
อันนี้เต็มเต็มเลยนะครับ
ใครใครใครไม่เคยดมได้ดมก็ลองลองลอง
นู่นนู่น นู่น ตะขอตะขอหักตะขอจิ้มแล้วเด้อ
ได้เลยเด็ด สาวซ่อนแล้วซ่อนด้วยเดี๋ยวไม่นานเลย สาวซ่อนว่า ทำไมแต่รู้จ้างเลยเหรอ บางทีเราที่เราจะขอมาด้วยนะครับก็ให้ความระมัดระวังนะครับให้เขาเองด้วยนะครับ บางทีเล่นไปอาจ จะเผลอซ้ำมากมายนะครับนิ่งก่อน ถอยถอย
เออเรียกโทรศัพท์เจ้าเหรอ
โอ้โหดูดูสายยางของผมนะครับ
สายยางรุ่นพิเศษ
นี่ปิดนะครับ ปิดครับเปิดแล้วก็ ปิด
สายยางรุ่นพิเศษ
โอเคนะครับ
ครับผมครับผม
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
สายยางของผมนะครับมีปิดทุกรุ่นนะครับปิดเน้นเน้นเน้นผมจะเปิดนะครับ เปิด แล้วก็ปิดขอบคุณครับ
สายยางรุ่นพิเศษครับผม รุ่นนี้หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะครับต้อง ช่องก้านกล้วยที่เดียว
พอดีว่าผมชอบเดินด้วยนะครับปะปะก่อน วันนี้ว่า บางคนบางคนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบางทีว่าวันวันที่ผมเต้นออกไปนะครับยอดวิวขอบคุณมากครับที่ให้หัวใจนะครับ คิดว่าจะออกถ่ายไงดีเนาะมลืนโอถ้ามีโอกาสนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับติดตามได้นะครับ
ครับผมครับครับ
ถ้าถ้าดนตรีสนุกมันก็ไปได้
อู้ เหรียญดิ้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้จิตแล้วนะ
<laughs> โอเค
ถ้าจังหวะมันมันก็โอเคที่ว่าเต้นได้นะครับผมนะครับแต่ว่าจังหวะ
ครับผมครับ
แบบเหงาแล้วให้ให้พ่อควานไปเต้นมันจะไปได้ไงนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมครับ บางทีพรุ่งนี้อาจสเต็ปนะครับ เร็วมากนะครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากมาเล่นกับหนุ่มก้านกล้วยนะครับดูพ่อหนุ่มก้านกล้วยเล่นกันยาวๆไปนะครับ ใช้เวลาอาบน้ำนี้นานนะครับไม่ต้องห่วงสำหรับหนุ่มก้านกล้วยขัดดูนั่นแหละครับผมปอคานนะครับไม่รู้จะหาเลขหรือหาเบอร์นะครับก็รอติดตามรับชมได้นะครับ
ฝันอะไรนะ
นู่น
ที่จะมีห้าหรือเปล่า
อ่า โอเคกันแล้วแต่เจ้า
ไม่ใช่เผื่อเผื่อเผื่อใจตรงกันนะครับกับท่านผู้ชมนะครับที่แวะเวียนเข้ามานะครับดูอยู่
โอ้
ทำไมพ่อควานได้ตัวไหนเนาะแต่ก่อนผมแม่นจริงๆนะครับ ถ้าใบหวยนะครับ
โอเคโอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ ดีครับดีครับ
ครับผม